สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีค่อยบอกเจ้าแล้วไอพีครับ โอ้โห ข่าวใหญ่เลยครับ ข่าวใหญ่เลย หลักฐานมัดตัวขนาดนี้ เอฟ ซี ครับ นิทานครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย บันเทิงเริงใจ เอฟ ซี ครับ บันเทิงเริงใจ เอฟ ซี ครับ บันเทิงเริงใจเรื่องอะไรครับ เกิดขึ้นครับสิครับ นิทานเรื่องนี้ครับ แป้งนะครับได้ออกมาเปิดคลิปหลักฐานนะครับรถแมคโคร มีทั้งภาพนะครับ อดีตสามี นะครับ แล้วก็มีรถคันขาว จอดอยู่ ผมเชื่อว่าหลักฐานตรงนี้ถึงมือจระเข้แล้ว และผมก็ได้แคปหลักฐานตรงนี้แล้ว นะครับ นี่คือหลักฐานเด็ดเลยที่มัดตัวดำเลย ซึ่งมันมีสัญลักษณ์ของคือมุมที่ถ่ายเนี่ย เรารู้เลยมุมไหน เพราะเราจะเห็นกอไผ่กอนั้น แล้วบ่อบ่อนั้นเป็นบ่อกลาง คือเดินตรงมาเจอบ่อนี้ก่อนหลังกอไผ่ก่อน แล้วด้านซ้ายก็จะมี มีบ่ออีก เอฟ ซี ครับ งานเข้าเลย เอฟ ซี ครับ สรุปดินไม่ได้เอาไปขายนะครับแต่ว่าดินเอามาโปะโปะแล้วนะทำเป็นคัน นี่คือหลักฐาน ดำ ตุย โล้นเอาไงต่อไป จะไปไงกันต่อตอบผมหน่อยสิ ในเมื่อเราถามมันชัดขนาดนี้ หืม ในเมื่อเราถามมันชัดขนาดนี้เอาไงต่อ ตอบสิ ซึ่งมันเป็นภาพรถแมคโครซึ่งแป้งอ้างว่าแป้งมีคลิปวิดีโอแต่ผมเชื่อว่าคลิปวิดีโอเนี่ยน่าจะน่าจะถึง ถึงมือจระเข้แล้วหรือเปล่า ถึงมือจระเข้แล้วหรือเปล่า นะครับ แล้ว เจ้าของแมคโครเป็นใคร ก็คงจะทราบกันดี งานนี้บันเทิงนะครับ ก็บอกแล้วครับ อย่าเล่นกับแป้งมันเยอะ เอาขู่แป้งกันเยอะ เห็นหรือยังครับ สุดท้ายเป็นไงครับ สุดท้ายเป็นไงครับ เรียบร้อยดีครับ สุดท้ายก็เรียบร้อยครับงานนี้ไปกันต่อกันยังไง หลักฐานมันแม่นชัดขนาดนี้ทั้งแมคโครแมคโคร ผมถามว่า ดำ ดำจะเอาไงต่อไปครับ เฮดีครับทุกคนเกมครับ งานนี้เกมให้เทวดาก็ช่วยไม่ได้ นะครับ นักการเมืองนักการเมืองคงช่วยไม่ได้หรอกครับ นะครับ แม่คงแม่โคก็ช่วยคุณไม่ได้ เชื่อผมนะครับเพราะฉะนั้น บันเทิง บันเทิงนะสิครับบันเทิงนะครับ คือนี่คือหลักฐานชิ้นเอกเลยนะครับเนี่ย นะครับนี่เป็นหลักฐานชิ้นเอกเลย ซึ่งแบบนี้นะครับมีรถเครื่องจักรมีเครื่องจักรกล มีมีอดีตผัวยืนคุมอยู่ จะแถกันยังไงครับ แล้วเผลอคุกครับ งานนี้เผลอคุกครับ <laughs> ก็บอกแล้วว่าหลักฐานมันแน่นขนาดนี้ทั้งคลิปวิดีโอซื้อขายสี่แสน จ่ายมาแล้วสองแสนเหลืออีกสองแสนบวกกับคลิปแบ็คโฮรถทงรถไถรถทงรถไถอีก กรรมนะครับ นี่สิครับผมเลยว่านี่คือกรรม นะครับ อืม นี่คือ เอฟ ซี ครับเวรกรรม กรรมใดก่อกรรมนั้นย่อมตามสนองทุกคน กรรมไม่ต้องรอชาติหน้าครับชาตินี้นะครับ โคตรสะใจเลยครับแมคโครคันนี้โคตรสะใจเลยว่า เฮ้ย แมคโครเนี่ย ขุดในราคาสามหมื่นห้า คือราคาเต็มเลยนะ ที่ผมเข้าไปฟังนะ คือสามหมื่นห้านี่คือราคาเต็มเลยนะ ใช่ป่ะ เออ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ วันนี้ครับ สนุกสนานนะพี่ครับตามท้องเรื่อง นะครับ สนุกสนานตามท้องเรื่อง บรรลัยแล้วสิครับเมื่อแป้งเอา รถแมคโครมาโชว์ไว้สิครับ แป้งโชว์โชว์รถแมคโคร บอกแล้วอย่าอย่า กูเตือนแล้วกูบอกแล้ว ไอ้โล้นพาพังเห็นไหม เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าไอ้โล้นพาพัง ตาสว่างยังอะ พวกคุณ ผมถามว่า ผมถามว่าตาสว่างหรือยัง หืม ท่านท่านจ๋า แมคโครคาร์เบลเลอร์เลยนะ ขุดในราคาสามหมื่นห้า ขุดในราคาสามหมื่นห้านะครับ ไม่ใช่น้อยๆสิครับ นะ บันเทิงเริงใจได้สิครับ เพราะฉะนั้นการที่ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายอย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำสิครับ สนุกนะครับ เนี่ยกอไผ่ เนี่ยรู้แล้วครับ เห็นยังครับ เป็นไงครับ ชัดไหมครับ ชัดไหมครับ อันนี้อันนี้สระไหนไม่รู้นะทุกคน ชัดไหมครับ แจ๋วไหมครับ ชัดแจ๋วแหววไหมครับ หืม ผมถามว่าชัดแจ๋วแหววไหมครับ ไม่มีอะไรชัดในฝั่งนี้แล้วนะครับ โอ้โห เอามือคุมขมับก่อน เอามือคุมขมับก่อน มันจะอะไรขนาดนี้ครับทุกคน เตือนแล้วบอกแล้วนะครับตาให้ ตัวยกเข่ง นะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่ครับนะ